สวัสดีค่ะ แม่น้องไปกินขนมหวานมาร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านเฮงปังปั๊วนะคะเขาเป็นหวานเย็นสูตรเยาวราชนะคะ เป็นขนมหวานสไตล์ฮ่องกงฟิวชั่นไทยจีนนะคะ แล้วก็ร้านเนี่ย จะอยู่ทางออกของแมคโครของเป็นแมคโครฟู้ดเซอร์วิสนะคะคลอง4ลำลูกกานะคะ ร้านเป็นร้านสีแดงๆนะคะ อยู่ปากทางออกเลยนะคะ ร้านสุดท้ายแล้วก็ร้านเขาเนี่ยจะติดถนนใหญ่เลยนะคะ ค่อนข้างจะสะดวกในการเดินทาง แล้วก็สามารถจอดรถได้ตรงหน้าแมคโครนะคะ แล้วก็เดินมารับประทานนะคะ วันนี้แม่น้องไปเนี่ยตอนช่วงเที่ยงนะคะ น้องก็ยังจัดร้านไม่เสร็จนะคะ แต่ขนมอร่อยมากเลยค่ะ และเดี๋ยวจะกลับไปรับประทานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ร้านเฮงปังปั๊วเนี่ยเขามีหลายสาขามากเลยนะคะ ร้านที่เราไปกินเป็นสาขาตลาดรุ่งโรจน์นะคะ อยู่หน้าแมคโครเลยนะคะ นี่เราสั่งมา2เมนูนะคะ หลงควันเทียนกับนัวตะโนดค่ะ ขนม2ถ้วยนี้อร่อยมากเลยนะคะ หอมควันเทียนแล้วก็หอมน้ำตาลโตนดมากค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปรับประทานอีกครั้งหนึ่งนะคะ